นะครับก็จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะก็คือคลองนะครับประมาณ 8 เมตรนะครับ ในส่วนของความจุของน้ำที่เก็บกักนะครับประมาณ 3.4 ล้านลูกบาศก์ สำหรับในเรื่องของแผนการดำเนินก่อสร้างนะครับ ในปีงบประมาณ เป็นทุเรียนเป็นพืชผลอื่นๆนะครับ ในส่วนของเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับ ก็จะมี
ชุดที่ 4 ครับเชิญ
ในพื้นที่ฝนตกหนัก เราสามารถที่จะรับระบายน้ำออกด้านท้ายได้อย่างพอเพียงนะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับ เมื่อก่อสร้างเสร็จ ก็จะมีระบบส่งน้ำบางส่วน สร้างเป็น 19 ไร่นะครับ ซึ่งขณะนี้กรมชลประทานเราได้จ่ายค่าชดเชย แล้วเสร็จทั้ง151 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ ถ้าแปลงเป็นวันนะครับ
ในภาพนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณ ที่เราจุดที่เราอยู่
รองอธิบดีกรมชลประทานขออนุญาตที่จะสรุปรายงานความก้าวหน้าในการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแห้ง
ทั้งนี้ขอเชิญ นายชูชาติ รักจิต รองอธิบดีกรมชลประทาน กล่าวรายงานข้อมูลและความ
การระบายน้ำล้นสีเขียวนะครับก็จะดำเนินการในปี 65 กับปี 66 นะครับ ส่วนที่เป็นสีฟ้านะครับปี 66 นะครับ ในภาพรวมของการดำเนินงานทั้งหมดนะครับขณะนี้ผลความก้าวหน้าอยู่ที่ประมาณ 15% นะครับในส่วนของ สิ้นปีงบประมาณ 2565 นะครับ ตรงนี้จะเป็นของเป็นปิดช่องเขาตัดนะครับ จะมีตัวสีชมพูนี่คืออาคารระบายน้ำล้น
ขอต้อนรับท่านองคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราช
ท่อขนาดไดมิเตอร์ 2 เมตรนะครับที่กองที่ด้านหน้านะครับก็จะดำเนินการในเรื่องของตัวอาคารระบายน้ำล้น